คุณผู้ชมจำเด็กปั๊มสองคนได้ไหมคดีที่นครพนมที่เด็กปั๊มผู้ชายอ่ะกับเด็กปั๊มผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วตอนแรกคดีเนี้ยเด็กปั๊มเนี่ยเข้าใจว่าเอ่อฝั่งของผู้ชายเนี่ยเขาชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
พรหมจักรค่ะ
พรหมจักรคุณผู้ชมฮะพรหมจักรเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะโดนยิงหัว
อืม
แล้วผู้หญิงเนี่ยซึ่งเป็นเด็กปั๊มเนี่ยนะฮะน่าจะโดนทุบก่อนแล้วเข้าใจว่ายิงซ้ำ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นคดีซึ่งโหดมาก คุณผู้ชมอาจจะลืมไปแล้วผมทวนเรื่องนี้นิดหนึ่งนะฮะแล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจอ่ะขึ้นผังให้ดูสักนิดหนึ่งฮะทวนกลับไปก่อนสองศพเนี่ยนอนก่ายกัน
อืม
ตอนแรกเลยเนี่ยเขากำลังสงสัยว่าอันนี้ศพผู้ชายนะฮะเข้าใจว่ายิงผู้ชายเสร็จแต่ผู้หญิงยังไม่ตายแล้วเข้าใจว่าเด็กปั๊มผู้หญิงเนี่ยน่าจะโดนทุบทุบเสร็จแล้วยิงต่อ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยกำลังสงสัยว่ามันเป็นเรื่องพิษรักแรงหึงหรือเปล่าว่าใครมาติดน้องวิชุดาหรือน้องนันหรือไม่จนกระทั่งอบตถูกเรียกสอบ
ค่ะ
ก็จบไปเรื่องบิลน้ำมันที่มีการเขียนบิลน้ำมันเกินราคาก็ถูกเรียกสอบแล้วก็จบไปคุณผู้ชมครับคดีนี้ล่าสุดดันไปจับทหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเด็กปั๊มเปิดภาพตอนจับกุมคนร้ายหน่อยฮะคดีนี้ผมย้อนกลับไปยี่สิบเก้าธันวาคมหกหกคดีนี้จับนะฮะตำรวจไม่ได้ทิ้งนะฮะและอย่าลืมว่ากล้องวงจรปิดสิบสามตัวเนี่ยมันเสียก่อนหน้านี้หมดเลยภาพล่าสุดฮะมีภาพนิ่งตอนที่เขาจับใช่ไหม ขอดูตอนที่จะเนี่ยฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยครับ นี่ฮะ งงไหม เราก็งงแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขามีเหตุผลแต่เขายังไม่บอกพวกเราหรอกฮะ ปรากฏว่าตำรวจไปจับสิบเอกพลอายุสามสิบแปดครับในคดีฆ่าสองเด็กปั๊มอย่างโหดเหี้ยม มันก็เลยกลายเป็นคำถามเอ๊ะ ไปฆ่าทำไมวะ แล้วแล้วต้นสายปลายเหตุกับแรงจูงใจมันคืออะไรกันแน่ วันนี้คุณผู้ชมครับตำรวจยังไม่พูดอะไรสักแอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่พูดเลยฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ งงทำข่าวมาจับได้ตำรวจต้องรีบโชว์ผลงานแล้วนะเออจับได้แล้วนะครับคดีนี้เราไม่ได้ทิ้งเงียบฮะ เอ๊ะหรือเป็นเพราะทหาร
ก็อาจ
ล่าสุด ปรากฏว่าครอบครัวครับคุณผู้ชมฮะคือสิบเอกพลเนี่ยโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วเขาไปบุกค้นบ้านพักในค่ายทหาร แล้วไปเจอปืนอาก้าผลตรวจสอบเชื่อมโยงไปถึงสิบเอกคนนี้ ตำรวจไม่ขอเปิดปมอ้างเดี๋ยวจะกระทบกับทหาร เอา แล้วยังไงคนไทยงงอย่างนี้กันต่อไป กลัวมีปัญหากับทหาร อย่างนั้นเลยหรือ อ้าวแล้วเธอก็เงียบด้วย
ไม่เขาต้องไปขึ้นศาลทหารหรือเปล่า
เออ เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนสอบก็ต้องไปอยู่อ่า
ไม่ใช่แต่ตำรวจต้องบอกดิคดีนี้คดีใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
พอจับทหารได้เงียบเดี๋ยวกระทบทหารเออแล้วพวกเราก็นั่งไงฮะ
อืม
เอาจับแล้วไม่ต้องรู้หรอกคืออะไรแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาล
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจับแล้วนะฮะ แต่เขาไม่บอกพวกเราฮะ แล้วคดีโคตรจะแปลก มันแปลกตรงไหนมะแต่นี้ผมเข้าใจนะทหารให้ความร่วมมือไม่งั้นจับไม่ได้หรอกเพราะอย่าลืมตำรวจบอกไปค้นในบ้านพักค่ายทหารนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
ทีมงานเปิดแชทตัวนี้ที่บอกคดีด้วยความเคารพไม่ได้พูดไม่เพราะนะคำว่าโคตรแปลกเนี่ยคุณผู้ชมเด็กปั๊มสองคนเนี่ยตอนที่ก่อนจะตายเนี่ยไอ้เจ้าน้องผู้ชายเนี่ยมันมีคนเนี่ยเอาเบียร์มาฝาก
ค่ะ อืม
จำได้ไหมคดีนี้มันแปลกจริงนะฮะมันมีคนเอาเบียร์มาฝากแล้วหลังจากนั้นคือตัวน้องผู้หญิงก็ดันมีอบตมาติดพัน
ค่ะ
แล้วน้องผู้ชายก็ดันไปมีปมเรื่องเกี่ยวกับอบตขอให้เบิกบิลน้ำมันเกิน
อืม
จับทหาร
ค่ะ
จบ แค่นี้เลย
อืม อืม
แปลกไหมฮะคดีนี้แปลกจริงนะฮะ ใช้เวลาเนี่ยเอาขึ้นผังให้ดูหน่อยฮะเวลารวมเลยฮะ กว่าตำรวจจะจับได้แล้วพูดแบบแปลกๆว่าเราจะไม่ชี้แจงเพราะกลัวกระทบกับทหารขึ้นระยะเวลาเพจฮะหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวัน ล่าสุดวันนี้ครอบครัวเขาก็แปลกใจอ่ะเปิดให้ดูเต็มจอเลยฮะนี่
อืม
เขาก็แปลกใจว่าจะไม่พูดสักหน่อยเหรอว่าฆ่าคนตายสองคนแรงจูงใจมันคืออะไรวะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอาปืนออกมาแล้วไปซ่อนในค่ายทหารอีก
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ครอบครัวคนตายฮะเขาจุดธูปใช่ไหมคุณผู้ชมฮะปกติเนี่ยคดีแบบนี้ตำรวจต้องพูด วันนี้ญาติคนตายเลยขอให้ผีไปบอกทหารให้มันพูดไม่ต้องบอกทหารนะฮะผีต้องไปบอกผู้กำกับฮะตอนนี้ ล่าสุดญาติจุดธูปบอกอะไรเม
คือพอหลังจากรู้ว่าทางด้านของตำรวจมีเชื่อมมีหลักฐานเชื่อมโยงกับสิบเอกพลเนี่ยนะคะญาติคือพี่สาวกับครอบครัวเดินทางไปที่วัดดอนเมืองไปที่วัดดอนม่วงเลยคือไปขออัฐิของน้องก็คือคุณวิชุดาเนี่ยออกมาบอกกล่าวเพราะว่าเห็นว่าตำรวจเนี่ยมีข้อมูลการตรวจ
เออ
ดี เอ็น เอ ที่เสื้อคลุมของทหารตรงกับของคุณวิชุดาผู้ตายแล้วก็มีการอนุมัติหมายจับเพิ่มเนี่ยเพราะจริงๆเขามีสองข้อหาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเขาก็เลยจุดธูปบอกน้องบอกว่าขอให้น้องไปดลจิตดลใจให้คดีไขข้อสงสัยได้โดยเร็วนะคะที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้ชัดเจนไปเลยว่าสาเหตุอะไรกันแน่มันเป็นเรื่องชู้สาวจริงหรือไม่จะได้เคลียร์ประเด็นนี้แล้วน้องก็ไม่ถูกกล่าวหาแบบนี้นะคะก็เลยอยากให้วิญญาณเนี่ยมาช่วยพิสูจน์ให้พ้นข้อครหามลทินค่ะ
อืม อืม ใช่ แต่ยังไงก็ต้องชมตำรวจนะอันนี้ถือว่าเขาคงมีหลักฐานแล้วแหละ
อืม
แต่ก็อยากจะบอกตำรวจว่าพูดหน่อยเหอะอยากรู้ว่าคืออะไรเนี่ยนะฮะเอาฟังเสียงญาตินะต้องบอกให้ผีเนี่ยนะฮะไปกล่อมให้เขาพูดฮะ
อืม
เด้อขอให้มันจบสิ้นเด้อคดีให้มันสรุปเร็วๆให้มันจับคนร้ายได้ไวๆเด้อ
จับได้แล้วเด้อว่าแม่น
จับได้แล้วแม่นอยู่บ่แนวใด
เปิดปากให้มันเว้าผู้บงการมาเด้อ
อืม
มันมีคนผู้บงการมีคนบงการมันอยู่ให้มันเว้ามา
อืมอย่าง
ไปง้างมันออกมาเว้ามา
อืม
จังสิได้สงบ
จังบ่ได้ห่วงในใยเนาะให้มันแล้วเร็วๆจับเร็วๆอืม
อืม แล้วก็บ่ต้องห่วงหยังบาดนี้ฮะอีมีนเขาบักเบนอีมิว
จับได้แล้วก็แม่นบ่ต้องห่วงแหละ
บอกบอกพี่นัน
ไปผุดไปเกิดเลย
บอกพี่นันได้ไหมครับว่าจะได้พ้นข้อมลทินของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่เขาแห่งว่าเรื่องสู้สาวอยู่ฮะบ่ได้แม่นเรื่องสู้สาวเฮาสิได้พ้นมลทินเขาฮู้ว่าเรื่องหยังล่ะ
อืมเจ้าของ
อืม
เจ้าของแฮ่งบ่เคยมั่วแนวนั้นมาแล้ว
อืมเจ้าของแห่งบ่ได้มีผู้บ่าวจักคน
โอเค
อยู่โสดมาตั้งสาวกว่าปีสิค่ะสาม
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยน้องนันเนี่ยซึ่งตายเนี่ยแล้วเข้าใจว่าตายทรมานที่สุดนะฮะเพราะว่าตัวของน้องนันเองเนี่ย
อืม
มันมีประเด็นคือน่าจะโดนตีที่หัวแล้วก็ยิงทิ้งปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยคุณสุภัตราเล่าให้ฟังคือมุมหนึ่งพอจับทหารปั๊บเนี่ยพี่สาวบอกว่าได้ถามพนักงานสอบสวนแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้กำกับ ทำไมกลายเป็นผู้ต้องหามันดันกลายเป็นทหารคดีนี้ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานเพราะตามกระบวนการทางกฎหมายไม่สามารถเปิดเผยให้ญาติรู้ว่าเรามีหลักฐานอะไร
อืม
ที่สำคัญตำรวจไม่สามารถบอกได้อีกว่าแรงจูงใจคืออะไร นอกจากนั้นตำรวจระบุว่าวันนี้ดำเนินคดีกับทหาร คนนี้ทั้งหมดสามข้อหาคุณผู้ชมฮะเอ๊ะเขาได้ทำข้อมูลเพจข้อหามาบ้างไหมเนี่ย ข้อหาก็คือลักทรัพย์ งงไหมฮะ ตายสองศพ
อืม
ข้อหาคือลักทรัพย์ โดยสิบเอกคนนี้โดนลักทรัพย์เนื่องจากไปขโมยปลอกแขนราคาไม่ถึงร้อยบาท ก่อนจะลงมายิงสองศพ โดยคาดว่าคนร้ายอาจจะหาอุปกรณ์เพื่อป้องกันเขม่าวดินดินปืน ข้อหาที่สองพกพาอาวุธสงครามและข้อหาที่สามก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทำไมมันต้องวางแผนเช็ดเขม่าวดินปืนแล้วมันยิงเด็กปั๊มคืออะไร
อืม
พี่สาวบอกงงมาก มันคือความเชื่อมโยงยังไงเหรอที่ต้องหาปลอกแขนมาเช็ดเขม่าวดินปืนอยากขอตำรวจช่วยบอกหน่อยว่า ถ้าทหารลากอาวุธสงครามแล้วเอาไปเก็บในค่ายได้ใครบงการ เขากำลังกังวลใจอีกว่าทหารก็ต้องขึ้นศาลทหารวันนี้คุณผู้ชมเห็นภาพพวกเขาเดินมาไหมฮะเขามาโรงพักใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะฮะ
อืม
เขาจะมาถามว่า คืออะไรอะทำไมอยู่จับทหารแล้วทำไมทหารต้องฆ่าน้องเขา ไม่มีใครรู้นะฮะวันนี้
ค่ะ
ฟังเสียงพี่สาวเนี่ยฮะซึ่งเขาก็ไม่มีโอกาสเห็นหน้าทหารที่ฆ่าน้องเขายังโหดเหี้ยมอีก
ก็ยังสงสัยค่ะ
ยังไงครับ
แต่ยังไม่กล้าพูดอ่ะ <laughs> ก็เรา เขาจะมาฆ่าทำไมอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรกับใครอ่ะอืม
และคิดว่าทหารคนนี้ไม่น่าจะลงมือฆ่าด้วยตัวเองด้วยเพราะว่า
อืมนั่นนะสิ
ไม่ได้สนิทกับน้องเราเลย
ไม่รู้จักเลย
อืม
ไม่รู้จักเลยพอถามน้อยว่าเขาสนิทกับเซลไหมน้อยบอกก็ไม่รู้จัก
อืมอืมกับน้องเราก็ไม่เคยพูดถึงเลย
อืม ไม่ไม่เคยเลย
เขายังมีหลายเรื่องที่ยังติดใจอยู่แม้ว่าจะได้มาคุย
ติดติดใจติดใจแต่ก็ก็ติดใจแหละ
เออ
แต่ก็ได้แค่ติดใจ
ทำอะไร
ว่าฆ่าทำไม
อืม
อืม
แล้ววันนี้เห็นว่าเรายังข้องใจเรื่องได้รับการประกันตัวใช่ไหม
ค่ะ
ยังไงครับ
ก็ถามถามถามผู้กำกับว่าเขามีสิทธิ์ประกันตัวไหมผู้กำกับบอกมีแต่ผู้กำกับบอกเขาคัดค้านการประกันตัวค่ะไม่ให้ประกันตัว
อืม กังวลว่าถ้าออกมาแล้วจะแบบ
คุณผู้ชมครับประเด็นคือถ้ามันเป็นเรื่องชู้สาวเพราะผู้กำกับบอกไม่ใช่เรื่องชู้สาว
อืม
ค่ะ
ปรากฏวันนี้ลูกสาวของคุณนันเด็กปั๊มด้วยนะฮะ น้องวรินทร์ก็บอกหนูก็สงสัย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่าลืมนะถ้าเป็นเรื่องชู้สาวเนี่ยมันก็ควรฆ่าเฉพาะเด็กปั๊มผู้หญิง
ค่ะ
อันนี้มันฆ่าเด็กปั๊มผู้ชายด้วยนะฮะแล้วเอาอาวุธสงครามมาฆ่าทิ้ง
อืม
ลูกสาวก็ไม่รู้คำตอบว่าสุดท้ายฆ่าแม่หนูทำไม งงมากเลยคดีนี้
ค่ะ
นี่แต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขาคงจับไม่ผิดตัวหรอกเพราะอยู่จับทหารก็แสดงว่าต้องได้ความรับร่วมมือจากทหารมาแล้วถูกไหมฮะ
อืม นอกจากนี้นะคะมีฝั่งของคนตายผู้ชายก็คือนายพรหมจักรวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดเราก็ได้ไปพูดคุยกับคุณน้อยเป็นน้องสาวของคุณพรหมจักรผู้ตายอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะน้องมนนฤพลเนี่ยไปคุยกับคุณน้อยคุณน้อยบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยสบายใจมากขึ้นที่ตำรวจจับกุมได้แต่สิ่งที่เขารู้สึกย้อนแย้งและเขาก็ยังติดใจอยู่มากๆก็คือว่าตำรวจไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าผู้ก่อเหตุคนนี้แรงจูงใจในการฆ่าพี่ชายเขาคืออะไรแล้วก็อยากจะรู้ว่าในเมื่อสองคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีความสัมพันธ์กันเนี่ยแล้วจะมาฆ่าพี่ชายเขาด้วยจุดประสงค์อะไร
อืมอืม อืม เออ แล้วถ้าขึ้นศาลทหารแล้วหลุดอะทำยังไงถูกไหมฮะ
อืม อืม
ตำรวจก็บอกเอาไม่เป็นไรหลุดก็คือหลุดอย่างนั้นเหรอปิดคดีแล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นไหม
ที่ที่ที่ตำรวจ
คือเรายังไม่รู้ว่าแรงจูงใจมันมาทำเนี่ยคือคือคืออะไร
ส่วนตัวน้อยเชื่อไหมว่าเป็นคนนี้
คือ ถามว่าเชื่อไหมก็ตำรวจให้การไอ้ให้ให้ให้ไอ้นั่นว่ามั่นใจ
มั่นใจว่าเป็นคนนี้
ค่ะว่าเป็น
ตำรวจตอบเราไม่ได้หรอครับว่าเขาทำไปเพราะอะไร
ยังค่ะ
เขาเขาตอบกับเราว่าไงครับหน่อย
คือคืออ่าตำรวจเรียกมานี่คือคือคือให้มารับทราบว่าเป็นเป็นคนนี้จริงๆ
อืมอืม
ค่ะ
แต่แรงเหตุจูงใจยังไม่บอก
ยังค่ะ
อืม
คือ
แต่เราแสดงว่าเราติดใจว่าสาเหตุที่ตำรวจยิงแล้วเป็นคนนี้แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไรอย่างมันดูย้อนแย้งไหมฮะ
ค่ะเพราะ ถามว่าย้อนแย้งไหมก็ก็ก็คือตอนนี้นะก็คือรอรอจากตำรวจอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
รอเขาจะสารภาพหรือเปล่าหรือ
ค่ะค่ะ
น้อยสบายใจขึ้นไหมคะว่าคดีเนี้ยเนี่ยมันมีตัวคนร้ายละ
ค่ะสบายใจขึ้นว่ามีมีมีตัวคนร้ายอยู่อยู่แล้วคือคือทาง
ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแต่